ตื่นมารับข่าวดีกันต่อเนื่องครับล่าสุดเรียกว่าตระการตาเลยทีเดียวเพราะว่า U สิบเจ็ด ไทยมีของดีครับการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีล่าสุดก็ทำให้ทั่วโลกนั้นทึ่งครับที่เราไล่ถล่มเอกวาดอร์ยับเยินเลยครับสามต่อศูนย์เซตทำเอาอเมริกาใต้ถึงกับอึ้งว่าเราเนี่ยตัวเล็กแต่ใจใหญ่แล้วการเล่นถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับคือเราเนี่ยไม่ได้อ่อนเลยครับเกมก่อนหน้านี้ที่เราแพ้จีนเป็นเพราะว่าเราเสียเปรียบในเรื่องของสรีระร่างกายจริงๆแต่ว่าเกมนี้พอเราเจอกับคู่แข่งที่ร่างกายเหมือนกันเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับว่าน้องๆเล่นได้ดีมากๆครับสำหรับเกมนี้แล้วผู้เล่นหลายคนเนี่ยเล่นได้อย่างโดดเด่นซึ่งแอดก็ได้รวบรวมข้อมูลครับสรุปชัดว่าน้องๆสาวไทยเราเล่นดีขนาดไหนครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับที่น้องๆสาวไทยเรานั้นเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศเปรูเกมนัดแรกเนี่ยแอดยังไม่ได้ทำครับที่เราแพ้จีนไปสามต่อศูนย์แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่สองแล้วครับโดยต้องเจอกับเอกวาดอร์ซึ่งสายการแข่งขันเนี่ยเรามีทั้งหมดสี่ทีมนะครับก็คือจีนตุรกีและก็เอกวาดอร์ที่จะต้องพบกันครับและเกมนี้ก็เป็นเกมที่สองเราต้องเจอกับเอกวาดอร์ที่เพิ่งแพ้ตุรกีมาเมื่อเกมที่แล้วเช่นเดียวกันเรียกว่าเป็นแมตช์ที่เราต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับโดยเกมนี้เซตแรกครับน้องๆสาวในเราก็เล่นกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับมีจังหวะการเล่นหลากหลายการเจอกับเอกวาดอร์เนี่ยแน่นอนว่าชื่อชั้นแอดคิดว่าเราน่าจะดูดีกว่านะเพราะว่าดูจากการแข่งขันเนี่ยเราเหนือกว่าแบบโอ้โหทุกประตูเลยครับเหนือกว่าห่างเยอะมากซึ่งเอกวาดอร์เนี่ยก็มีแฟนมาเชียร์เยอะเหมือนกันนะครับเป็นแฟนกองเชียร์ของเขาก็เข้ามาเชียร์กันหนาตาเลยทีเดียวโดยเริ่มต้นเซตมาครับเราก็เป็นฝ่ายที่ออกนำก่อนสามต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่ง หกต่อหนึ่ง ที่เรานำเอกวาดอร์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรูปเกมของเราก็สามารถทำแต้มขยับหนีห่างยิ่งขึ้นไปอีกคือตอนแรกเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับแอดไม่เชื่อเลยว่าสาวไทยเราจะเล่นดีขนาดนี้คือเราเหนือกว่าเอกวาดอร์จริงๆเซตแรกเนี่ยเราขึ้นนำ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง แบบเนี้ยเหนือกว่ามากนะครับแล้วการเล่นคือเรามีการเล่นที่หลากหลายโดยการเล่นวันนี้ครับแตกต่างจากนัดที่เจอจีนพอสมควรเลยเพราะไม่มีความกดดันและก็เราไม่มีเรื่องที่ต้องเสียเปรียบทั้งเรื่องของรูปร่างเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับคือเราสู้ได้แบบเหนือกว่าด้วยซ้ำโดยเฉพาะการโจมตีครับที่เซตแรกนั้นเรียกว่าเด็ดขาดมากๆนะครับเกมรุกของเรานั้นจุดเด่นเลยก็คือความหลากหลายมีบอลหัวเสาที่แม่นยำครับอย่างนัชยาเนี่ยที่เกมนี้ทำไปคนเดียวสิบเก้าแต้มแล้วก็ยังมีฐานิตาอีกครับที่ทำไปคนเดียวสิบสี่แต้มแล้วก็ยังมีแบบผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดอย่างชนนาการเนี่ยที่ทำได้ดีหรือว่ายังมีตรีทิพย์เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะครับน้องๆตัวรุกของเราแต่ละคนเนี่ยโดดเด่นทำแต้มกันถล่มทลายเลยครับมีบอลหัวเสาที่แม่นยำและก็บอลเร็วของเราเนี่ยก็สามารถจบได้เช่นเดียวกันหรือแม้แต่การเล่นบอลทับ X ครับที่อาจจะดูน้อยแต่เราก็มี ซึ่งเราก็ได้เห็นกับทีมชุดนี้นะครับเพราะว่าปกติการเล่นทับ X เนี่ยมันเป็นการเล่นที่ยากมากเพราะจังหวะเนี่ยมันต้องคลิกกันเหมาะเจาะกันจริงๆก็ถือว่าน้องๆเราเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเนียนตาเลยครับแล้วก็ดุดันซึ่งในช่วงท้ายครับก็ได้โชว์ความเหนียวในเกมรับคือเราแรนดี้สู้กับเอกวาดอร์เนี่ยอยู่นานเลยก่อนที่สุดท้ายสาวไทยเราก็จะปิดเซตไปแบบขาดกระจุยกระจายในเซตแรกนะครับคือเราชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ สำหรับเซตที่หนึ่งนะครับดูครับเซตแรกห่างเยอะมากครับเกมนี้เราเหนือกว่าทุกประตูจริงๆส่วนเซตที่สองครับเซตสองเนี่ยเป็นฝั่งของตรีทิพย์ที่โดดเด่นมากๆนะครับเรียกว่าเริ่มต้นมาเนี่ยทางฝั่งเอกวาดอร์เองเขาก็แก้เกมสาวไทยเรามาเหมือนกันนะครับอายุสิบเจ็ดปีแต่โค้ชแก้เกมเก่งจริงๆนะครับซึ่งในเซตแรกเนี่ยเกมรุกของเราจะเน้นหัวเสาเป็นส่วนใหญ่พอเอกวาดอร์แก้เกมปั๊บ เหมือนจะให้บล็อกสูงเนี่ยมายืนรอบล็อกหัวเสาเราเลยนะครับแล้วเป็นบล็อกที่รูปร่างใหญ่ด้วยคือบล็อกสองมือเนี่ยเป็นบล็อกใหญ่มากๆซึ่งก็มีหลายจังหวะนะครับที่ยืนหน้าเน็ตถึงสามคนเลยแล้วก็จับบล็อกเราได้ในช่วงแรกนะครับช่วงห้าแต้มแรกเนี่ยหัวเสาเราทั้งตีทิพย์หรือว่าฐานิตาเนี่ยตีติดบล็อกค่อนข้างบ่อยเลยมันก็เลยทำให้เกมของเราเนี่ยติดขัดอยู่พักหนึ่งครับโดนออกนำไปถึง สามสี่ แต้มสำหรับเซตที่สองเริ่มต้นมานะครับเราก็โดนแก้เกมใส่แล้วกับทีมเอกวาดอร์แต่โค้ชไทยเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับคือแก้มาแก้กลับหนามยอกต้องเอาหนามบ่งคือเราเนี่ยแก้บล็อกใหญ่ด้วยการยกบอลสูงครับเพื่อให้มีเวลาตีหนีบล็อกมากขึ้นมีเวลาคิดมากขึ้นซึ่งเรียกว่าน้องๆสาวไทยเราก็ทำตามแท็กติกได้ดีจริงๆนะครับโดยเฉพาะน้องตรีทิพย์เบอร์สิบแปดเนี่ยที่ตีบอลมันมือเหลือเกินครับขึ้นตีแต่ละครั้งไม่ค่อยที่จะพลาดเลยและก็เด็ดขาดมากๆจนทำให้เราเนี่ยพลิกกลับมานำได้อีกครั้งในช่วงกลางเซตนะครับคือมีหลายคนเลยที่โดดเด่นอย่างน้อยเนี่ยมีน้องฐานิตานะครับที่โดดเด่นเหมือนกันมือหนักใช้เล่นนะครับหรือว่าน้องนัชยาเนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับแต่ละคนเหมือนรู้มือกันมาดีเคยเล่นด้วยกันมานานและอีกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวเซตครับน้องปันนิตากัปตันทีมของเราซึ่งเกมนี้เนี่ยทำไปได้ห้าคะแนนด้วยกันนะครับแล้วก็เกมการเซตของน้องเนี่ยหลากหลายมากๆนะครับจ่ายบอลไปหลากหลายพอไปซ้ายไม่ได้เนี่ยเปลี่ยนขวาขวาไม่ได้เนี่ยก็เปลี่ยนบอลเร็วบ้างครับหรือว่าบอลไหลหลังบ้างแต่ละครั้งที่เซตเนี่ยจะไม่ย้ำที่เดิมนะครับจะเปลี่ยนจังหวะอยู่ตลอดประกอบกับเกมรุกหัวเสาของเราเนี่ยดุดันเข้มแข็งครับจนผู้เล่นเอกวาดอร์ต้านไม่ไหวเกมรับได้แต่มองลูกตกพื้นครับเพราะว่าเราตีหนักตีแรงจนสุดท้ายครับสาวไทยเราก็ไล่ทุบเอกวาดอร์ไปอีกแล้วสำหรับเซตนี้แบบไม่ยากนะครับถึงแม้ว่าฝั่งเอกวาดอร์เนี่ยจะมามีแรงฮึดไล่เรามาแต่ก็ตามไม่ทันเราชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สำหรับเซตที่สองนะครับเซตนี้เอกวาดอร์ก็ดีหน่อยครับทำแต้มได้ยี่สิบแต้มเลยแล้วมาต่อกันที่เซตที่สามครับเซตสามเนี่ยความร้อนแรงของเกมรุกเราก็ยังหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับเราถึงขั้นทำแต้มนำห่างไปถึงแปดต่อสองเพียงแค่เริ่มเกมแค่นั้นเองขณะที่ดูการแข่งขันสดนะครับก็ยังทึ่งเลยว่าเอ้ยน้องๆเรา ทำไมเล่นดีขนาดนี้เราเหนือกว่าเอกวาดอร์ขนาดนี้เลยหรอคือเราเนี่ยเล่นแบบไม่มีความกดดันเลยครับแต่ว่าจัดเต็มทุกจังหวะรู้เลยว่าความแตกต่างและก็มาตรฐานเนี่ยเราดีกว่าเอกวาดอร์แบบชัดเจนมากๆโดยในเกมที่แล้วเนี่ยเอกวาดอร์เขาก็แพ้กับตุรกีมานะครับซึ่งเขาก็เล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับทำแต้มได้เซตแรกสิบแปดเซตสอง สิบหกเซตสาม สิบสี่ก็ถือว่าทำแต้มได้นะในการเจอกับตุรกีครับแต่พอเจอไทยเราที่มีเกมรุกเด็ดขาดมากๆในเกมนี้เรียกว่าต้านไม่ไหวจริงๆครับยิ่งเล่นเราก็ยิ่งดียิ่งเล่นเราก็ยิ่งมันความเข้าใจในเกมเนี่ยเต็มเปี่ยมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเริ่มที่จะทำแต้มนำขาดหนีไปเกือบสิบแต้มเลยทีเดียวสำหรับเซตสามโดยสุดท้ายเนี่ยก็ไล่ถล่มแบบไม่ปราณีนะครับถึงแม้ว่าเอกวาดอร์เนี่ยจะอ่อนกว่าเราเราก็ไม่ปราณีนะปิดเซตสามครับก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ สำหรับเซตนี้นะครับโดยที่จบเกมสามเซตเนี่ยเราก็ชนะไปแบบสบาย สามต่อศูนย์ เก็บเพิ่มเป็นสามคะแนนครับซึ่งหลังจบเกมผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดก็เป็นหมายเลขสิบหกน้องนัชยาครับที่ทำไปสิบเก้าคะแนนคนเดียวนะครับสิบเก้าคะแนนตีแล้วไม่มีความผิดพลาดเลยครับอีกคนนึงก็เป็นน้องฐานิตาหมายเลขเจ็ดครับที่ทำไปสิบสี่คะแนนและอีกคนนึงก็เป็นน้องชานาการครับที่ทำไปเจ็ดคะแนนและอีกคนนึงก็เป็นน้องตรีทิพย์ครับที่ทำไปเจ็ดคะแนนและก็ยังมีน้องชนิราครับที่ทำไปหกแล้วก็มีปานิตาที่ทำไปห้านะครับแล้วก็น้องฟ้าใสที่ทำไปหนึ่งคะแนนแต่ละคนก็ถือว่าแบ่งแต้มกันไปนะครับโดยผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ก็หนีไม่พ้นน้องนัชยาแน่นอนครับทำไปสิบเก้าคะแนนส่วนฝั่งเอกวาดอร์เนี่ยทำมากสุดสิบคะแนนครับเกมนี้ดูจากสถิติก็รู้เลยว่าน้องๆสาวที่เราเหนือกว่าจริงๆนะครับเกมรุกเนี่ยเราทำไปสี่สิบหกคะแนนนะครับเกมบล็อกทำไปสามแล้วก็การเสิร์ฟเนี่ยเราเสิร์ฟไปสิบครั้งเลยนะครับการเสิร์ฟ เอซ แล้วก็ได้แต้มจากความผิดพลาดเนี่ยเท่ากันครับที่สิบหกคะแนนรวมแล้วเราก็ทำไปทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคะแนนเหนือกว่าแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยครับฝั่งเอกวาดอร์เนี่ยทำได้เพียงสี่สิบหกคะแนนเท่านั้นทำแต้มนะครับโดยที่การจบแบบนี้ครับที่เราชนะไป สามศูนย์ ก็ทำให้น้องๆสาวไทยเราอยู่อันดับที่สามของตารางครับมีคะแนนเท่ากันกับตุรกีจีนซึ่งต้องรอดูว่าใครจะสามารถเอาชนะได้เพราะว่าตอนนี้มีสามทีมที่มีสามคะแนนส่วนเอกวาดอร์นั้นมีศูนย์คะแนนนะครับยังไงก็รอติดตามกันต่อสำหรับแมตช์ต่อไปโดยน้องๆจะพบกับตุรกีครับนี่น่าจะเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆในการเจอกับตุรกียังไงก็รอติดตามกันได้นะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเหมือนเดิมกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีและในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย